เอาจริงๆผมเอ่อเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนป .ห้า เลย
อ่า
อืม
ใช่ผมไม่ได้เรียนต่อมหาลัยก็คือเหมือน drop ออกมาแล้วก็ทำงานเลยผู้จัดการค่ายเขาก็เลยแบบดึงไปอยู่ด้วยเลย
คน support ในด้านอื่น
ทำแบบเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างงี้ใช่เป็นรูปเป็นร่างใช่แบบทำแบบจริงจังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อทำจริงจังอืม
ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินจะทำอาชีพอะไร
นักธุรกิจมั้งครับ
เอ้ย
นักธุรกิจ
แต่ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันโอ้อะไรวะเนี่ย
นักธุรกิจ เย้
สวัสดีชาว BMAXZ ทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในรายการ BMAXZ Talk สวัสดีค่ะปัญญาคาโตบิโตะค่ะ
BMAXZ สวัสดีค่ะพายวิงส์ค่ะและวันนี้เราอยู่กับ The Ge ค่ะ
วู้ฮู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี้ค่ะ
อ่า
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม The Ge จาก Groove Lab นะครับผม
เย
ตกลงอ่าน้ว่า The Ge หรือว่า
The Ge ครับเรียก
G
The Ge เฉยๆได้เลยครับ
โอเค
อ่านั้นเอาที่มาของชื่อก่อน ก็คือเป็นชื่อของตัวเอง
ชื่อเล่นด้วย
ใช่ครับเป็นเป็นชื่อเล่นที่ผมตั้ง
ชื่อ
สมมุติขึ้นมาเรียกได้ว่าเล่นๆแล้วกันนะครับเพราะว่า
อืมเล่นเล่น
อ้าว
ใช่เพราะว่าไม่ไม่ได้คิดว่าจะเอาชื่อนี้มาใช้จริงๆจังๆครับ
อ่า
ใช่แต่มันก็ดันแบบทำมาแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้เรามีผลงานเกี่ยวกับด้านการทำเพลง
ใช่ครับใช่
มาประมาณนึงเลย
มาประมาณหนึ่ง
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เอาจริงๆผม เอ่อเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนป .ห้า เลย
อ่า
อืม
ใช่
ประกวดหรือว่า
ประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
ฮ่า
ก่อนหน้านี้เคยได้เรียนมาไหมหรือว่า
ไม่ได้เรียนเลยพี่เหมือน เอ่อคุณครูสอนคุณครูที่โรงเรียนสอนแล้วก็ส่งไปประกวดแล้วก็
อืม
พอเริ่มเข้า มมมปลายผมก็แบบมันมี community Discord อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มีเพื่อนที่แบบ พาทำเพลง
อืมอู้
ผมก็เลยได้ทำเพลงนี่แหละลง SoundCloud ก่อนอันดับแรกใช่
อ่าแบบเริ่มทำเพลงเองใช้แบบอุปกรณ์ยังไง
อืม
ใช่ครับ
บ้างคะ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบเทคโนโลยีอะไรที่แบบช่วยเยอะไหม
อ๋อ
ใช่เอาจริงๆเริ่มจาก ผมจำได้ว่าผมมี iPad แล้วก็ หูฟังเริ่มเริ่มเริ่มจากแบบนั้นแล้วก็พอ
อ่า
พอแบบเริ่มทำลงไปสักนิดหน่อยก็ขอตังค์แม่ซื้อคอมอะไรอย่างงี้ใช่
อืม เฮ้ย
อ
ใช่
ถือว่าเป็นการลงทุน
ืม
ใช่การลงทุนระยะยาว
ก้าวแรกเกี่ยวกับเรื่องการทำเพลง
ใช่ครับ
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากนั้นเราก็ฝึกฝนแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆเนาะ
ใช่
ทำเพลงเรื่อยๆอ่า
ใช่ทำสเปซสปะเลยพี่
แล้ว แล้วช่วงชีวิตไหนที่คิดว่าจะแบบเออมาเอาแบบว่า
อืม
มาทำเป็นศิลปินจริงจัง
เออ
ก็ตอนตอนจบม
ปล่อยเพลงจริงจัง
.หก ครับเพราะว่าผม ผมไม่ได้เรียนต่อมหาลัยก็คือเหมือน drop ออกมาแล้วก็ทำงานเลย
อืม
อืม
ใช่เพราะเหมือนแบบไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรด้วย แล้วก็ ผู้จัดการค่ายเขาก็เลยแบบดึงไปอยู่ด้วยเลยเพราะว่าแบบจะได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรจะได้มีแบบ
อืม คน support ในด้านอื่น
ทำแบบเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างงี้ใช่เป็นรูปเป็นร่างใช่แบบทำแบบจริงจังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ๋อทำจริงจังอืม
แสดงว่าเราก็ได้เรียนรู้จากการที่ได้เข้าไปในค่ายเลยใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องการทำเพลง
ใช่ มาเอาเอาจริงๆก็เรียนรู้จาก YouTube เนี่ยแหละครับเพราะว่ามันก็หาได้ตามโซเชียลคือมันมีสอนเยอะแยะเลย
อืม
อืมอืม
ครับพี่เรา หาเองได้อะไรอย่างงี้ใช่
อ่าอุ้ยเลิศนะ
แล้วแบบว่าเราได้แบบไปรู้จักกับพี่ๆในค่ายได้ยังไงอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบว่า
เออ
โดนทักมา
โดนทับทามมา
อ๋อ มันคือ Discord เลยครับสังคม เอ่อ ใน Discord คือมันมีกลุ่มเพื่อนที่ทำเพลงด้วยกันลง SoundCloud ครับเหมือนเป็นแก๊งแบบ
อืม
เป็นกลุ่มทำเพลงด้วยกันนี่แหละครับก็รู้จักกันในแวดวงก็เห็นว่าแบบ เอ่อมีที่จริงเขามาชวนเพื่อนผมก่อนแล้วเพื่อนผมก็มาชวนผมอีกทีอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วก็เลย
แสดงว่า
<laughs> ใช่ใช่ก็
ก็เลยอ๋อแล้วเราก็มี port อยู่ใน SoundCloud อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
เราก่อนหน้าที่จะได้ทำงานกับค่ายกับหลังจากที่เราเข้าค่ายแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างใน
อืม
part การทำเพลง
โอ้แตกต่างมากเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนผมแบบแต่งเพลงมั่วๆแบบอยากคิดอะไรออกก็แต่งๆไปเลยก็แบบ
อืม
อยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาทำเพลงกับค่ายจริงๆจังๆมัน มันมีคอนเซปต์ต้องชัดเจนอะไรเงี้ยครับก็เนื้อหาในเพลงมันเลยต้องใส่ใจ
อืมฮึ
มากๆใช่ครับใช่
อ่าอาจจะไปเขียนจะอะไรง่ายๆอาจจะต้องแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วถ้างั้นตอนเราแบบ เขียนเนื้อเพลงสักครั้งนึงมาเนี่ย reference หรือว่าเราแบบได้ inspiration จากการเขียนเพลงจากอะไรบ้างเรื่องรอบตัวหรือแบบชีวิตประจำวันหรืออะไรบ้าง
จะมี ชีวิตตัวเองมั่ง
อืม
หนังอนิเมะอะไรอย่างงี้ครับใช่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 ผมด
อ๋อ แสดงว่าชูอบดูหนังอนิเมะ
ใช่ครับ ก็ได้
<laughs>
แรงบันดาลใจมาเยอะค่อนข้างเยอะเลย
อ่า
ซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืมเอามาร้อยเรียงเป็นเนื้อเพลงอ่ะ
แปลกนะเพราะว่าปกติเราจะแบบว่าเอ้ยส่วนมาก inspiration เราจะมาแบบจากตัวเองหรือว่าจากคนรอบตัวอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแบบว่ามาจากหนังอะไรอย่างงี้
อื ม เออแต่ว่าน่ารักดีอ่ะนั้นวันนี้ดีกว่า
เออ มาโปรโมทเพลง
ไม่ได้มาตัวเปล่าใช่เพลงชื่อว่าอะไรคะซิงเกิลล่าสุด
ชื่อเพลงที่ปล่อยล่าสุดนะครับผมชื่อเพลงว่า How Are You นะครับผมก็ คอนเซปต์เพลงจะ เกี่ยวกับ เอ่อการให้กำลังใจตัวเองครับผมเพราะว่าผมแต่งเพลงนี้ให้ตัวเองแหละก็คำถามง่ายๆที่บางทีก็อาจจะตอบยาก
อืม
อือหือ
ครับผมก็เพราะว่ามัน ไม่รู้ดิ
เราเข้าใจนะเหมือนแบบเวลาเราเราป่วยแล้วเราไม่รู้ตัวแต่พอเราไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าปวดหัวไหมหนึ่งถึงสิบให้คะแนนเท่าไหร่
<laughs> อืมเราเราไม่รู้ไง
เราไม่รู้
เราไม่รู้หมอก็มาหาหมอไม่รู้ว่าหนึ่งถึงสิบต้องให้คะแนนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ใช่
เปรียบเทียบได้เห็น
ขอบคุณ
เออ
ภาพมาก
ครับขอบคุณครับ
ใช่ไหมใช่ไหมประมาณนั้นพอทีนี้เพลงนี้ก็เลยเหมือน remind ว่าแบบเออถามกับตัวเองว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นความรู้สึกประมาณไหนอ่
ใช่ก็
แสดงว่าคำถามที่หาคำตอบยากสำหรับเราก็คือคำว่า
า
how are you
เออสบายดีไหม
หรอ
จะ
inspiration ของเพลงนี้มาจากอะไรดีวะ
ความเหนื่อยแล้วกันครับแบบ
อืม
เหมือนแบบเหมือนอยากบ่นมากกว่าเหมือนแบบ
อืม
ชีวิต เออเจออะไรเยอะแยะเนาะแบบอ่ะเหนื่อยอ่ะเอามาบ่นอะไรเงี้ยใช่ครับพี่
แล้วดนตรีเพลงของอันนี้จัดเป็นแนวเพลงดนตรีของประเภทไหน
มันอยู่ในแนวป๊อป อาร์ แอนด์ บี ครับ
อืม
ใช่
ก็คือทุกๆเพลงที่เราทำมาก็จะเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี ซะส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่เลยครับ
อันนี้คือแนวที่ชอบอยู่แล้ว
เป็นแนวที่ ชอบอยู่แล้วแล้วก็คิดว่ามันน่าจะทำให้เพลงมันแบบยกระดับความ mass อะไรเงี้ยครับใช่
อ่าแบบฟังง่ายคน
อื ม
ใช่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 
ทั่วไปก็ฟังได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ที่มัน relate กับคนง่ายๆใช่
อ่า เขาถึงกันได้ง่าย
อืมฟังง่ายอยู่ easy listening
เอ อจริงนั้นพูดถึง part เอ็ม วี ว่างดีกว่าเห็นว่าแบบ ถ่ายเป็นอยู่ในบ้านหรือเปล่านะใช่ไหม
สตูดิโอ
ใช่ครับเหมือนเหมือนถ่ายเหมือนเซตเหมือนอยู่ในบ้านใช่ครับ
สตูดิโอ อันนั้น storyboard แบบเนื้อเรื่องราวนี่เราเป็นคนเสนอเองหรือว่าทางค่ายเป็นคนแบบวาง plan มาให้ว่าจะถ่ายประมาณนี้
ใช่ครับมามาจากความคิดผมแล้วก็ให้พี่ๆในทีมไปแบบ
อืม
ขยายความหรือไม่ก็แบบเพิ่มนั่นเพิ่มนี่อะไรเงี้ยใช่
อ่า
อื ม แล้วเป็นไงบ้างวันที่ไปถ่ายใช้ใช้เวลานานไหม
นานครับนานตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยใช่ครับ
กี่โมงเขาเขานัดเราไปกี่โมง
สิบโมง ถึงสองทุ่ม
ว้า
ก็ไม่เช้าเท่าไหร่
ใช่ครับ
เออก็ไม่ช้าเท่าไหร่
อาจจะตัดแบบ part แต่งหน้าทำผมสั้นลงกว่าปกติ
อ๋อเออ
ครับผม
หรือเปล่าเออ
<laughs> จริง
ใช่
อ่า
บรรยากาศในกองเป็นไงบ้างตื่นเต้น
โอ้ยดีครับดีดีดีพี่ๆเขา
ไหม
friendly แล้วก็เหมือนแบบละลายพฤติกรรมได้ไวแล้วก็
อืม
ทำให้หลายๆอย่างมัน flow ครับใช่
อืมเป็นการถ่ายในสตูครั้งแรกๆเลยหรือเปล่านะเพราะว่าปกติดูจากเพลงก่อนๆอาจจะแบบเดินชิ
อืม เอาดอ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่ใช่ครั้งแรกครับก็มีอย่างมักเจ้าก็ถ่ายที่สตู
ลโน่นนี่นั่น อืม อ่า
รุ่นพี่ใช่ครับ
อืมก็อาจจะเคยถ่ายมาบ้างแล้วอ่า
อื ม แล้วกระแสตอบรับเพลงเป็นยังไงบ้าง
How are you อืม
โอ้ดีดีครับเริ่ม
ใน เอ็มวี อย่างเงี้ยมีมีใครมาพิมพ์อะไรไว้ไหม
มีครับมีก็มีคนมาเล่าแบบฟังเพลงตอนทำงานรู้สึกหิวใจรู้สึกมีไฟเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ใช่ครับ
มีคนมาถามแล้วสบายดีไหม
เอ็นดู
ยัง
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ตอนนี้ทำงานอยู่ช่วยด้วย
ท้อจัง
ได้ได้ไปเล่นสดบ้างหรือยังเพลงนี้
อ๋อเล่นเล่นครับเล่นบ่อยเลย
งั้นมีท่อนไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับเพลง How are you นี้
มันคือท่อนที่ร้องว่าฉันต้องใช้ชีวิตไปอีกไกล ใครที่มองไม่ดีแล้วมันเป็นความผิดใครครับใช่ครับ
อ
อืม
ื ม
ต้องการจะสื่อ ยังไง
เออเหมือนใครจะมองไงก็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 ของเขาอะครับแบบ
อืม
อืม
มันความผิดเราหรอที่เราเป็นอย่างนี้อะครับถ้าถ้าเขาจะมองเราอย่างนั้นมัน ความผิดเราหรออะไรประมาณนี้ครับก็แบบเราต้องใช้ชีวิตไปอีกไกลนะแบบขอแบบทำมือว่าทำให้เต็มที่ว่ะอะไรประมาณนี้ครับใช่
อืมเหมือนใครจะมองใครจะตัดสินยังไงก็ให้เป็นเรื่องของเขาไปเนาะเรา
อืม
ใช่
ก็
เราก็
ครับ
ดำเนินชีวิตต่ออ่
ทำของเราไป
ใช่เราก็
า
ชิวๆไป
ว่ามาขนาดนี้แล้วอยากฟังแล้วล่ะ
เออ สักท่อนขอท่อนฮุกหนึ่งท่อนให้ท่านผู้ชมฟัง
มีกีตาร์ด้วยเดี๋ยวเราจะ
ได้ครับ
อุ๊ย
ทำการเสก
มารายการนี้ต้องเสกเวทมนต์อยู่แล้วทำท่าถือกีตาร์
รายการเรานักเสกอยู่แล้ว ทำท่าถือกีตาร์รอไว้เดี๋ยวกีตาร์มันจะมาโอเคนะ
เราชอบอะไรเบียวๆอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเคนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เออ
มันมหัศจรรย์ใจ
งั้นมาฟังกันสักท่อนฮุกของเพลง How Are You ค่ะทุกคน
ฉันต้องใช้ชีวิตไปอีกไกล ใครที่มองไม่ดีแล้วมันเป็นความผิดใคร อะไรที่ผิดพลาดก็ไม่ทิ้งและยังเก็บไว้ เพื่อจะเรียนรู้ใหม่ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ก็ทุ่มไปแล้วทั้งใจ เพื่อชีวิต How are you เป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ สุขหรือทุกข์ขอแค่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ เพราะไม่มีทางรู้วันพรุ่งนี้เป็นเช่นไร อีกนานแค่ไหนจะถึงเส้นชัย แต่ฉันรู้ว่าเธอยังไหว I'll blessing for you ขอบคุณครับ
ละมุนใจมากใครฟังก็เหมือน
คาดว่าหลายๆคนน่าจะเออเคลิมเออ
ได้ปลอบประโลมแหละเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราเสกกีตาร์ให้หายก่อนไหม
เสียงกีตาร์กลับไปแล้วนะอ่ะมา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง วู้
โอ้โหหายไปแล้วแต่เสียงเพลงยังคงติดอยู่ในใจเฮ้ย
อืม ของเราและของท่านผู้ชมหลายๆท่านแน่นอนเออ
จริ ง
มีคำถามเพิ่มเติมนิดนึงดีกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ไปร่วมงานกับศิลปินท่านไหนก็ได้เอาแบบเพ้อเลยใครก็ได้นะอยากร่วมงานกับศิลปินท่านไหนบ้าง
อืม
ตอนนี้อะครับ
The Ge featuring
แบบ ในดวงใจ
someone
อะไรอย่างงี้
พากินสัน
เออทำไมถึงเป็นพี่พี่พากินสัน
เฮ้ย
<laughs> ชอบครับชอบเอาจริงๆก็ผมฟังมาตั้งแต่เด็กเลย เอาจริงๆฟังตั้งแต่มต้นมปลายอะไรอย่างนี้ใช่
อืม
แล้วก็ผมชอบแนวเพลงของเขาด้วยนั่นแหละครับชอบครับชอบ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆเขาฟังเทปนี้อยู่ อยากจะบอกอะไรพี่ๆ
ว่า
เชิญชวนมาร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยว่าแบบขายเราขายตัวเอง
ชอบมากครับ เอ่อสวัสดีครับ ชอบมากครับพี่การไว้เจอกันครับที่เมลเบิร์นนี่อันนี้ขายขาย
นี่
เออ
ได้ไหม ก็ผมเดจีนะครับก็ได้รับ หน้าที่เป็น Opening Act ให้กับงานพากินสันกับ No One Else นะครับก็ไว้เจอกันที่เมลเบิร์นครับผมสวัสดีครับ
อืม
เฮ้ยได้ไปเล่นที่ต่างประเทศด้วยอันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
จริง คิดว่าไปแหละ
ตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากครับพี่
อุ้ย มันมันเป็นความรู้สึกไงตอนที่เขาแบบมาชวนให้เราเล่นเปิดเลย
เอาจริงตื่นเต้นครับดีใจดีใจลึกๆดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากเพราะว่า
อืม
มันเป็นต่างประเทศ
อ่า
<laughs> ใช่
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ว้า
ที่จะไปขึ้นเล่นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเชื่อว่า
มันต้องดีมากๆแน่ๆอืม
พี่ๆน่าจะเห็นความสามารถแล้วก็ฝีมือของเราเมื่อกี้นี้เอ
ใช่
ขอบคุณครับ
อเขินตัวบิดละเราเขินตัวบิดละ
เออ ต้องไปเปิดคู่มือการรับมือกับการเป็นคนดังหลังจากนี้แล้ว
อ่ะ เป็นคนดังถูกเฮ้ยแต่ว่าเขามีเพลง mass มาเยอะแล้ว
ไม่แบบในสายตาชาวโลกแล้วตอนเนี้ยเออ
อ๋อไม่ตตอนแรกนะพูดจริงๆอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเพราะว่าเคยเล่นแผ่นเสียงนี้เหมือนกันอ่าอันที่เพลงเพลงเพลงดังของเราชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อ่า
ลาเต้ I love you อะลาเต้
ใช่ เออใช่เพลงนั้นก็แบบค่อนข้างติดหูแล้วก็ ที่ไปดูมาเหมือน featuring กับวิวไฮ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
ด้วยใช
ใช่
ซึ่ง่เคยมาที่นี่แล้ว
ใช่ซึ่งเคยมาที่นี่แล้วเหมือนกันเป็นยังไงบ้างขอขอขอนอกเรื่องหน่อยเอออยากรู้ว่าแบบทางพี่วิวไฮเขาติดต่อเรามาหรือว่ายังไงตอนนั้นที่ featuring กัน
เออเหมือนเขาคุยกับผู้จัดการผมครับ
อื
อืม
ใช่เออเหมือนไปรู้จักได้ไงไม่รู้เหมือนกันแต่เหมือนเหมือนผู้จัดการบอกว่าคือแนวเพลงที่เขาทำมันก็แบบมันมันเหมือนเหมือนคล้ายๆกันอ่าแบบแล้วก็เขาบอกว่าถ้าอยากได้คน
ม อ่า
feat เนี่ยอยากได้วาร์ปที่มันแบบ อินเตอร์
อ๋อ
อ่าก็เลยแบบ ขอขอวิวไฮมาช่วยแบบไอเขียนอังกฤษได้หน่อยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
โอ้แล้วการร่วมงานกันตอนนั้นก็ต่างประเทศ ไม่ได้แบบเจอกันหรือเปล่า
ส่งเนื้อกันข้ามประเทศใช่ไหม
เออ ใช่ไหมเคยได้เจอกันไหม
อ๋อใช่ครับก็คือส่งไฟล์แบบข้ามในในจีในไลน์
ก็คือไม่ได้ไม่ได้เจอหน้ากันแหละแต่ว่าคือทำงานร่วมกันแบบ
ได้ เออ
ใช่ใช่
ติดต่อแบบทางออนไลน์กันแทนใช่ไหมอ๋อโอ้เลิศอ่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสนี่ไงก้าวหนึ่งได้อินเตอร์แล้วนี่
ออนไลน์ เออ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยไปแสดงที่เมืองนอกแล้ว
เอออาจจะมีการ featuring กันแบบว่าสดๆเกิดขึ้นประมาณนี้อืม
เออ <laughs> ว่าอวยอวยพรอวยพรอวยพรเออ
ให้แบบมีอนาคตก้าวไกลเออแต่วันนี้เราไม่ได้มาสัมภาษณ์เฉยๆไง
เออใช่ อ่ะ อ่า เรามีเกมมาให้เล่นด้วยกับเกมที่มีชื่อว่าสามคำเย้
เรามีเกม
ก็คือทีมงานนะคะจะพูดคำถามขึ้นมาแล้วก็ให้ศิลปินเนี่ย ตอบภายในสามคำแต่ว่าเอ้ยมีหลายพยางค์ได้อ่า
อืม
ว่าเช่น สิ่งที่นึกถึงเมื่อพูดคำว่า BMAXZ ก็ตอบว่า สื่อเพลงร็อกอ่าอะไรสักอย่าง
อืม
something โดยมีเวลาให้คิดห้าวินาที
โอ้โหไม่กดดันเท่าไหร่
ยัง สวัสดีไงถือเป็นหนึ่งคำ
อ่าคำคือมีหลายพยางค์ได้ มาค่ะคำถามแรกก็คือ
สิ่งที่คิดถึงเมื่อพูดถึง คอนเสิร์ต
สามค
ห้า สี่ สาม สอง
line up ศิลปิน
ำอ่า
อ่าได้ ข้อต่อไป สิ่งที่คิดถึงเมื่อพูดถึงการทำอาหาร
เฮ้ยอันเดียวเหรอ
กระทะเหล็ก
ได้
กระทะเหล็กอ่ะมันสองคำเองนะ
สิ่งที่ชอบทำในวันหยุด
ห้า สี่
เอ่อ
สาม
ดูอนิเมะ
ด้วย
อันนี้สองคำอยู่ดี
เป็น
เหลือเหลือเหลือ
เรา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 นอนเรานั่งเรากินข้าวอะไรแม้มันหยุด
นอนดูอนิเมะโอเคสามค
เออครบแล้วครบแล้ว
ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินจะทำอาชีพอะไร
เออ
ห้า สี่ สาม
ำนักธุรกิจมั้งครับ
เอ้ย
นักธุรกิจ
แต่ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันโอ้อะไรวะเนี่ย
นักธุรกิจน่าจะสองคำ หรือหนึ่งคำ
ให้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 สุดท้ายละ พูดดีๆนะนี่พูดดีๆนะ สามคำเกี่ยวกับเพลง How are you
อืม
เป็นไงบ้าง
ก็ถูกก็ถูก How are you ก็เป็นไงบ้าง
ก็ ใช่ มันมันแค่มันแค่เกินคาดว่าแบบตอนแรกว่าจะแบบเอ้ยไปฟังนะหรือเพลงดีมากเลยทีนี้
เออ เออ
อันนี้คือแปลเลย
เป็นไงบ้าง
ก็อย่าลืมไปฟังเพลงเป็นไงบ้าง
เออ
ฟังได้ที่ไหนบ้าง
สามารถตามไปฟังได้แล้วทุก streaming platform ครับผมก็ถ้าอยากดู visual ก็ตามไปดูได้ที่บ้านแดงครับ
search คำว่าอะไรฮะ
เอ่อ How are you ครับผม Visualizer The G E
อ่า
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากติดตามมีช่องทางส่วนตัวให้ติดตามทางไหนบ้างคะ
ก็ search ชื่อผมได้เลยครับ T H E G E The G What's up ครับผม
ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มทุกสตรีมมิ่งครับ
แล้วเพลงนี้มี challenge ให้เล่นไหมคะ
เออ
อ๋อ
มีท่าหรือยังมีท่า
ยัง
ยังไม่มีท่า
ยังยังไม่มีครับแต่เดี๋ยวไปคิดมาคอนเทนต์นี้
เออรอติดตาม
อ่ารอติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีแฮชแท็กด้วยใช่ไหมก็ไปรอติดตามได้
มีครับมี
อ่าเหมือน
เลย สำหรับวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนรายการเรานะคะขอขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้อร่อยทุกที่ทุกสาขาค่ะ
อร่อยทุกที่ทุกสาขาค่ะ แล้ววันนี้ขอบคุณน้องจีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะเราจะสัมภาษณ์ศิลปินท่านไหนกดติดตามช่อง BMAXZ ไว้เลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย